เรื่องปังๆก่อนความฮอตของเบลล่าปีนี้ก็คือเป็นแชมป์พรีเซนเตอร์ไหมคะหรือไงฝ่ายหญิง
โอ้ ไม่ทราบเลยค่ะ
แต่ตอนเขาทำสรุปมาปีที่แล้วคือเราก็ติดแบบ
อ๋อค่ะก็ความจริงต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆคนแหละค่ะที่เหมือนไว้ใจแล้วก็หลายๆแบรนด์ก็อยู่กันมาแบบนานมากหรือว่าแบรนด์ใหม่ๆที่เข้ามาก็ขอบคุณนะคะที่ไว้ใจแล้วก็ให้เบลได้เป็นตัวแทนของ
เชียร์หน้า รู้สึกไงบ้างคะ
มีเคล็ดลับชนะใจลูกค้าบ้างไหมคะพี่เบลค่ะ
สินค้าค่ะ คือเบลว่าสำหรับตัวเบลอะเบลค่อนข้างจะได้หมดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเขาอยากให้ทำอะไรจะไปในทางไหนหรือแบบจะสวยจะตลกหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงบทบาทที่เราเคยเล่นมาด้วยมันก็คือเหมือนแบบเขายิ่งเรียกว่าเหมือนเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยละมั้งคะก็เลย
แล้วงานแบบแนว comedy ที่เบลล่าบอกแล้วตลกตลกมีติดต่อเยอะเหรอคะ
คือก็จะมีเหมือนเข้าไปอยู่ในบอร์ดของสินค้าอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาอยากได้แบบเหมือน character ในที่เคยแสดงมาหรือว่ามีกลิ่นอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้แบบงานที่ค่อนข้างหลากหลายหลายแบบค่ะ
อันไหนถนัดกว่ากันคะสวยกับตลก
อุ้ยถนัดทุกแบบบอกแล้วว่าได้หมดค่ะ
เขาบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของเบลล่า รู้สึกยังไงบ้างที่แบบ
โอ้โห
คนยกให้เป็นยุคของเรา
โอ้ไม่ก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนค่ะไม่อยากอยู่คนเดียวเหงาค่ะ
ค่ะแล้วยังเหลือถามทุกปีเลยเนาะยังเหลือส่วนไหนที่แบบว่าสามารถนำเสนอได้บ้างคะ
ยังเหลือไหม
มีอยู่ค่ะ
อาทิเช่นตอนนี้
ติดต่อคุณพลอยนะคะที่ IG คุณพลอยได้เลยค่ะยังมีอยู่ค่ะ
แล้วมีแบบ
มีอยู่จริง
เคยคิดไหมคะว่าพรีเซนเตอร์ไหนที่เราแบบไม่คาดคิดว่ามันจะอยู่บนเบลล่าเราได้แล้วมันดีอะไรเงี้ย
ๆโอ้ เออก็ความจริงแล้วมันคืออย่างที่บอกงานของเบลค่อนข้างหลากหลายอะค่ะอย่างเช่นเหมือนพอเออไปบอกคนอื่นหรือว่าเช่นบอกแม่ว่าแบบอุ้ยได้พรีเซนเตอร์ใหม่แล้วนะคือเขาจะเดาไม่ออกว่าอะไรบางทีก็จะมาเป็นในรูปแบบแบบอ่ะอย่างเช่นอย่างของวันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็สายชาร์จอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบการไฟฟ้าหรือจะอะไรอย่างเงี้ยคืองานมันจะหลากหลายมากเลยค่ะ
คือไม่ได้เกี่ยวแค่ร่างกายอย่างเดียวแล้วถูกไหมมันมีอย่างอื่นเข้ามา
ใช่ก็จะมีอย่างอื่นด้วยค่ะ
เบลล่านี่ก็พร้อมทำ ทุกงาน
คือ อืมคือไม่ใช่ว่าแบบจะไม่เลือกเลยหรืออะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะทุกคนคือเราคิดว่าอันไหนที่มันเหมาะสมกับเราหรือว่าเรามั่นใจที่จะ
เลือกแล้ว
present ด้วยแล้วก็มันต้องเป็นในเรื่องของแบบคุณภาพหรือว่าเรื่องขององค์กรอย่างนี้ด้วยค่ะที่เราก็ต้องตรวจสอบให้มั่นใจด้วยค่ะ
ที่เห็นว่าเป็นเบลล่าคือคนเคมีสาธารณะไม่ว่าจะสินค้าไหนก็สามารถที่จะเอาอยู่เหมือนกัน
ยินดีมากค่ะเข้าได้ทุกระดับประทับใจค่ะ
แล้ว
ประทับใจ
เบลล่าสวยแพงของจริง
อุ้ย
คือสวยแพงแบบมีมูลค่า
โอ้ไม่ไม่ไม่
เบลได้นับบ้างไหมว่าปีนี้กี่ตัว
ตัวนะ
ไม่ได้นับค่ะแต่ว่าปีนี้ก็มีเข้ามาใหม่อยู่ประมาณนึงเหมือนกันค่ะ อุ๊ยก็ยังมีอยู่ค่ะน่าจะไม่แน่ใจว่าจะมีที่ทุกคนยังไม่เห็นไหมอาจจะมีอาจจะมี
คือเยอะมากจนไม่ได้นับอะบางทีแบบทำงานเรื่อย
คือไม่ได้นับค่ะ
คืออย่างบางคนเองคือดาราต้องแบบมี ผลงานช่วงนั้นพอดีแล้วก็จะได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าเบลคือทุกช่วง
ตลอดเวลา
คือเบลอะโชคดีที่เหมือนเขาเรียกอะไรแบบเหมือนคนยังจดจำที่ผลงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังเป็นแบบภาพจำหรือเวลาไปไหนไปต่างจังหวัดก็จะแบบเออแบบ
เวลา
เออพ่อแม่พี่น้องก็ยังเรียกแบบอย่างเอ็นดูอย่างเงี้ยอเจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่เรื่อยๆอยู่เลยค่ะก็ขอบคุณนะคะ
แล้วฝั่งนี้ก็เลยอยากรู้เรื่องมู
อ่าฮะ
ไปมูที่ไหนมาบ้างคะหรือว่า
คือเบลก็อย่างที่บอกนะเบลก็ทำบุญสำหรับเบลเบลเรียกว่าตามปกติทำบุญอยู่เรื่อยๆอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
สร้างนู่นสร้างนี่สร้างโบสถ์วิหาร
ก็จะมีหมดไม่ว่าจะเป็นแบบทางแบบเรื่องของวัดหรือจะเป็นโรงพยาบาลหรือจะเป็นแบบเป็นคนเป็นสัตว์เป็นหรือเป็นเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ไหว้หมดเพราะว่าคือเหมือนด้วยงานเราและสายงานของเราเกี่ยวข้องกับหลายภาคส่วนค่ะเราก็จะต้องมีการแบบไหว้ให้ค่อนข้างครบถ้วนอย่างงี้ค่ะ
เรียกว่าบุญส่งบุญนำพาให้เราแบบปังปัง
โอ้สาธุ
บุญพาวาสนาส่ง
สาธุ โอ้
นี่
สาธุค่ะ
หรือว่าบุญหนุนพรีเซนเตอร์
เออ
<laughs> เอ้ยแต่มีคนเหมือนถามเบลเหมือนกันนะแบบเคล็ดลับหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเบลจะแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าคืออย่างเวลาถ้าเบลจะแบบไหว้หรืออะไรอ่ะเบลจะมีการเล่าเรื่อง
อ่า
แบบแนะนำตัวหรือถ้าอย่างถ้าสมัยเหมือนตอนแบบตอนเข้าวงการเขาเรียกว่าอะไรแบบยังไม่ได้แบบถึงขนาดจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยละกันก็จะบอกว่าเออเนี่ยหนูจะเอาเงินไปดูแลพ่อแม่นะแบบเออให้หนูเถอะหนูเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบก็จะเล่าเรื่องไปค่ะแต่ว่าคือเจตนาก็คือเพื่อแบบ ได้สิ่งดีเพื่อต่อยอดในสิ่งที่ดีด้วยอ่า
เออทุกวันนี้ยังทำแบบนี้อยู่บ้างไหม
ก็มันก็ชินกับการพูดคุยไปแล้วค่ะ
เรียกว่าอ้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอน
<laughs> เออ เหมือนแบบสนิทกันแล้ว <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ค่ะก็แบบเออพูดกันนาน
สนิทกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
<laughs> พูดกันเยอะ
แล้วไม่คือการบนไหมอะครับพี่เบล
ไม่ค่อยคือไม่กล้าค่ะเป็นคนขี้ลืมมากเออเป็นคนขี้ลืมมากแล้วคือถ้าจะขอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้เลยว่ามาจากไหนอย่างเงี้ยค่ะ
มาจากไหน
ก็คือปัง
อ๋อ
แต่ว่า
ยินดีค่ะ
ล่าสุดคือโคราชใช่ไหมคะที่ไป
ใช่ค่ะก็ไปได้ไปร่วมบุญสร้างอาคารผู้ป่วยค่ะที่โรงพยาบาลประทายที่โคราชค่ะอันนี้ก็เป็นบุญที่ใหญ่มากๆเลยค่ะเพราะคือสร้างอาคาร9ชั้นเลยให้กับผู้ป่วยที่เหมือนเขาไม่ได้มีโอกาสในการแบบเข้าถึงการรักษาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบทางเจ้าภาพก็ทุ่มเทเต็มที่มากค่ะ
ค่ะ
พี่เบลคะอย่างนี้มีแบบว่าเข้าฝันอะไรไหมว่าจะทำ
เข้าฝัน
เข้าฝัน
ไม่มีเซนส์ไม่มีแบบแนวนั้นค่ะ
มีแต่ทำบุญรัวๆ 365 วันทำบุญกี่วัน
โอ้ โอ้ย บางวันแบบรู้สึกอุ๊ยไม่ราบรื่นหรือเปล่าก็กดโอน
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ก็มีค่ะก็มี
เออ
ก็คือเห็นผลทางตา
ทุกครั้งที่ทำบุญ
เบลไม่รู้แต่ว่าแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ชอบทำอ่ะโอ้ค่ะก็ทำเรื่อย
ในหลายวัดเองก็อยากให้พี่เบลไปเพราะว่าไปแล้วก็แบบเป็นสะพานบุญเพราะว่าก็จะมีหลายคนไปร่วม ในงานนั้นเยอะเหมือนกัน
ๆอ๋อค่ะก็อันนี้ก็อีกเหมือนกันก็คือไม่ได้แบบว่าจะต้องจะไปได้ทุกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เรื่องของคิวด้วยความเหมาะสมด้วยค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากดึงให้แบบเหมือนทุกคนแบบ งมงายว่าเออทำบุญแล้วมันจะต้องได้ดีหรืออะไรนึกซะว่าเป็นเหมือนเรื่องของความสบายใจดีกว่า
น่าจะมีหลังบ้านมาเยอะไหมพี่เบลวัดต่างๆน่าจะแบบ
คือน่าจะมีค่ะผ่านพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มีแบบว่านอกเหนือจากการที่แบบทำบุญแล้วเขามาขออะไรอย่างเงี้ยมีไดเรกมาขอ
มีตามมีค่ะมีค่ะ
เราได้เปิดอ่านได้เห็น
เบลอะไม่เห็นเองเพราะว่าเบลไม่มีเวลาได้เช็คค่ะก็จะมีแบบเหมือนผ่านผู้จัดการบ้างอย่างงี้ซึ่งก็
ก็ไม่ได้ไม่หมดเนาะ เราได้เห็น
ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าเอาจริงๆคือต้องเป็นอะไรที่มันตรวจสอบได้ด้วยค่ะ
ก็คือกลัวมิจฉาชีพ
อย่างดารา
ด้วยค่ะ
หลายคนก็จะบอกว่าหนูเดือดร้อนจังเลยขอสัก3,000ได้ไหมคะตอนนี้อะไรแบบเนี้ย
หมายถึงว่าเราตอนนี้
มีเจออะไรแบบนี้บ้างไหม ตอนนี้ขอเหมือนกัน
เลยเหรอตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวขอเจ้าของงานให้
พี่เบลเคยเจอแบบนี้บ้างไหมกับตัวเอง
<laughs> กับตัวเบลไม่ค่อยเจอเท่าไหร่อะค่ะอืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการแบบมา ตามบุญต่างๆ
ส่วนมากเบลจะขอกำลังใจได้แบบเออขอกำลังใจให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบเออเป็นคลิปหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่จะส่งไปค่ะ
เจอ feel ขอเงินนี่เราจะรับมือยังไง
คือเราก็จะบอกว่าอ๋อไม่มีเงินค่ะ
ไม่มีเงิน
<laughs> ไม่ได้พกเงินค่ะ
เออ
<laughs> ไม่เคยมีเงินในกระเป๋าเลยค่ะแม่บ่นตลอดเลยค่ะ